สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ก็มาเจอกับยายตุ้ยกับพ่อใหญ่อีกเหมือนเดิมนะคะพี่น้องวันนี้ยายตุ้ยลากพ่อใหญ่ออกมากลางสวนเลยพี่น้องจ้าออกมาอย่างทุลักทุเลมากๆเลยเพราะว่า ถนน ไอ้ตรงที่ลากรถมา มันขรุขระมากเลยพี่น้องคือจริงๆแล้วแกบอกว่าแกอยากจะออกมาสวน อยากจะมาเห็นหมาป่าพี่น้อง หมาป่าแต่ก็ไม่เห็นตัวมันหรอกเพราะว่า กลางวันมันไม่ออกพี่น้องแต่กลางคืนเนี่ยคิดว่ามันคงจะออก แต่มันมี โพรงของมันพี่น้องจ๋ามันมีโพรงเดี๋ยวจะตุ้ยจะพาแกไปดูคือ ก็คงจะเอารถแกเข้าไปใกล้ๆไม่ได้พี่น้องเพราะว่ามันจะเป็นป่าเอราสเบอรี่ของยายตุ๋ยเนาะ ก็คงจะให้แกดูที่เป็นโพรงมีหลายโพรงเลยพี่น้องอยู่ด้านหน้านี่ก็สองโพรง อยู่ด้านหลังอีกสามโพรงพี่น้องคิดว่ามันน่าจะมีครอบครัวอยู่ในนี้เนาะ แล้วก็นี่ยายตุ๋ยก็มายืนอยู่ในสวนสวนราสเบอรี่ยายตุ๋ย แล้วก็ยายตุ๋ยว่าจะมาตัดไอเนี่ยพี่น้อง จะมาตัดต้นแบล็คเบอรี่ตอนที่ต้นมันยังไม่ตายมันจะตัดง่ายกว่าพี่น้องยายตุ๋ยก็นี่เตรียมถังขยะมาเรียบร้อยถังขยะยายตุ๋ยก็อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ พ่อใหญ่ก็นั่งอยู่ มาเป็นประธานจะพาแก ขยับไปใกล้ๆอีกสักนิดนึงให้แกเห็น รูของหมาป่าพี่น้องจ๋า วันนี้ก็แดดร้อนมากเลยพี่น้องแดดร้อนจริงๆแต่ยายตุ๋ยก็ต้องใส่เสื้อนี้เนาะเพราะว่าขนของไอ้พวกไอ้แบล็คเบอรี่แล้วก็ขนของราสเบอรี่ มันคันพี่น้องมันคันยายตุ๋ยก็ต้องปิดแขนยายตุ๋ยไว้ก่อนเพราะว่ามันคันมากเนี่ย เมื่อคืนนี้ยายตุ๋ยก็มาดายหญ้าเพราะว่าหญ้ามันแห้งพี่น้องแล้วก็มีฝนตกลงมานิดนึงนะเมื่อคืนเนี่ยยายตุ๋ยดายหญ้าออก ดายหญ้าให้ต้นราสเบอรี่ ฮัลโหล เดี๋ยวยายตุ๋ยจะไปตัดต้นในแบล็คเบอรี่ก่อนพี่น้องจ๋าตัดต้นแบล็คเบอรี่เสร็จยายตุ๋ยก็จะเอาพ่อใหญ่ ให้ไปใกล้ๆกับรูของหมาป่าอีกนิดนึง หืม Black raspberry raspberry this is all raspberry พ่อใหญ่ไม่เคย อันนี้คือในรอบสิบปีพี่น้องสิบสิบกว่าปีได้ที่พ่อใหญ่เดินไม่ได้เนาะตั้งแต่ปีหนึ่งสองแล้วพี่น้องตั้งแต่ปีหนึ่งสองหนึ่งสาม เนี่ย พ่อใหญ่เดินไม่ได้ก็แกไม่เคยเข้ามาในสวนแกบอกว่า แกดีใจจังเลยที่แกได้มาเห็นกรีนเฮาส์ <laughs> แล้วก็ได้มาเห็นสวนคือสวนอันรกของยายตุ๋ยอะเนาะก่อนนี่คือตอนที่พ่อใหญ่เดินไปไหนมาไหนได้สวนก็ยังไม่ยังไม่มีต้นราสเบอรี่นะพี่น้องยังไม่มีราสเบอรี่แต่ตอนนี้คือ เยอะไปหมดเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรมั่ง เนี่ยยายตุ๋ยจะเอากลับไปให้ดูพี่น้อง อันนี้ก็คือต้น redcurrant ยายตุ๋ยเนาะต้น redcurrant แล้วก็ไอ้ตรงที่เป็น รั้วพี่น้องจ๋าเนี่ย ของเพื่อนบ้านเขา เพื่อนบ้านเขาเขาไม่ตัดรั้วต้นไม้ที่อยู่ ปกคลุมลงมาเนี่ยก็คือเป็นของเพื่อนบ้านพี่น้อง ก็คือเป็นอันนี้เป็นเป็นรั้วของยายตุ๋ยเนาะเป็นรั้วไม้ยายตุ๋ยแต่ว่า เอ่อเพื่อนบ้านเขาไม่ตัดต้นไม้พี่น้องมันจะปกคลุมลงมาหมดเลยดูสิ คลุมลงมาแล้วทีนี้เวลายายตุ๋ยปลูกผักปลูกอะไรมันก็จะเป็นเงาเป็นร่มอ่ะพี่น้องผักก็จะไม่งามเนาะ แต่ ก็ ยายตุ๋ยก็คงจะตัดได้เฉพาะที่อยู่ฝั่งของยายตุ๋ยตัดออกไปก่อน อันนี้ก็คือต้น redcurrant redcurrant อันนี้ก็หมด ลูกก็หมดไปแล้วเนาะตุ๋ยจะมาตัดต้นนี้ออกมันมีอยู่สองพุ่มเนาะต้น เอ่อ โรสแมรี่ อันนี้ก็คือ โรสแมรี่เนาะ โรสแมรี่มันมีอยู่สองพุ่มยายตุ๋ยว่าจะตัดออกพุ่มหนึ่งคือตัดทิ้งไปเลยพี่น้องตัดทิ้งไปเลยพุ่มหนึ่ง ให้มันเหลืออยู่แค่พุ่มเดียวพอ อยู่หลังบ้านก็มีต้นหนึ่งเนาะ แล้วก็ เนี่ย พวกแบล็คเบอรี่พี่น้อง กิ่งก้านสาขาของแบล็คเบอรี่ก็ มันคลุมมาหมดเลยแล้วก็ ต้นไม้ของเพื่อนบ้านก็นับวันจะสูงขึ้นสูงขึ้นพี่น้องและนี่ก็คือแก่นตะวันพี่น้อง แก่นตะวันก็ไม่ได้รดน้ำให้ยายตุ๋ยไม่ได้รดน้ำก็เหี่ยว เหี่ยวแห้งมากเลยพี่น้อง องุ่น <laughs> หวานดีพี่น้อง หวาน หวานแล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆหวานอมเปรี้ยว เดี๋ยวจะลองเอาให้พ่อใหญ่กิน แกจะกินได้ไหม <laughs> พ่อใหญ่ก็ชอบพี่น้องจ้ะ เอาลูกใหญ่ๆให้พ่อใหญ่ ท่าทางจะชอบอยู่ ปีนี้องุ่นยายตุ๋ยหวานกว่าปีที่แล้วพี่น้อง เพราะว่ายายตุ๋ยเอาปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักที่ยายตุ๋ยทำอ่ะ เอามาราดตรงบริเวณใกล้ๆโคลนมัน อืม ปีนี้หวานมากเลย สุกเยอะแล้วพี่น้องฝั่งนู้น เดี๋ยวยายตุ๋ยจะต้องมาตัดเอาไปทำน้ำองุ่นแล้ว พ่อใหญ่กินสองลูกยังไม่หมดเลย อันนี้ยายตุ๋ยยืนอยู่กลางสวนพี่น้องจ้ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมอง ก็นั่นคือบ้านยายตุ๋ยเนาะ อันนี้ยายตุ๋ยมายืนอยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลังสวนพี่น้อง พ่อใหญ่ไม่รู้จักต้นราสเบอรี่ ไม่เคยออกมาสวนเลยไม่รู้จักต้นราสเบอรี่พ่อใหญ่ เดี๋ยวจะตุ๋ยจะตัดกิ่งแบล็คเบอรี่ก่อนนะคะ พี่น้องคะตัดใส่ถังขยะให้เต็มถังแล้วก็เดี๋ยวจะตุ๋ยจะลากพ่อใหญ่ไปให้แกชมบริเวณรอบๆสวนน้ำเยอะมากพี่น้องแบล็คเบอรี่ยายตุ๋ยน้ำเยอะมากเลยจ้ะพี่น้องแบล็คเบอรี่ยายตุ๋ยต้องค่อยๆตัด ต้องระมัดระวังนะน้ำมันคมมากพี่น้องยายตุ๋ยว่าอยากจะยายตุ๋ยอยากจะซื้อไอ้ที่มันไม่มีหนามอ่ะพี่น้อง เขาก็ขายอยู่ ขายออนไลน์อยู่ยายตุ๋ยว่าจะสั่งซื้อ จะได้เก็บง่ายๆหน่อย พี่น้องดูพ่อใหญ่ นั่งกินองุ่นพวงนั้นเกือบหมดพี่น้อง <laughs> ยายตุ๋ยก็ตัดต้นแบล็คเบอรี่ได้ถังหนึ่งแล้วพี่น้องจ๋าเต็มถังแล้ว เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปดูเอ่อองุ่นองุ่นที่มันดำพี่น้ององุ่นดำเยอะแล้วพี่น้องจ๋าแดดจ้ามากเลยพี่น้อง วันนี้แดดจ้าเลยพวงใหญ่เลยพี่น้อง ยายตุ๋ยชอบมายืนกิน ยืนกินคาต้นอย่างเงี้ยอร่อยดี เดี๋ยวยายตุ๋ยจะไปลากพ่อใหญ่เข้าบ้านแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนที่ลากเข้าบ้านนี่ก็คงจะ เดินถอยหลังเพราะว่า ถนนมันขรุขระพี่น้อง ขรุขระมากเลย เดี๋ยวยายตุ๋ยจะไปลากพ่อใหญ่ถอยหลังมานะพี่น้อง ตอนนี้ยายตุ๋ยก็ลากพ่อใหญ่เข้ามา เอ่อที่หลังบ้านแล้วพี่น้อง มาด้วยความทุลักทุเล เพราะว่าถนนจริงๆแล้วยายตุ๋ยว่าจะทำเป็นสแลบเอาเป็น เอ่อเป็นแผ่นสแลบอะพี่น้องมาวางวางแล้วก็เวลาเอาพ่อใหญ่เข้าไปในสวนจะได้ลากเข้าไปได้ง่ายๆเนาะแต่ก็ต้องใช้เวลาพี่น้องเพราะว่ายายตุ๋ยมีอีกหลายอย่างที่จะต้องทำ หัวยายตุ๋ยเปียกหมดเลยพี่น้อง ดูยายตุ๋ย ตัดต้นไม้ตัดอะไรออกมากองเต็มเลยพี่น้อง ตัดออกมากองไว้เต็มเลย อันนี้ก็คืออยู่หลังบ้านนะพี่น้องยายตุ๋ยตัดต้นไม้ตัดอะไรลงมากองไว้เต็มเลย เดี๋ยวให้แดดร่มๆก่อนยายตุ๋ยจะ มาตัดใส่ถังขยะ แต่ตอนนี้ยายตุ๋ยจะเอาพ่อใหญ่เข้าบ้านแล้วนะคะเพราะว่าแดดเริ่มจะร้อนมากแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ด้วยจ้า ขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะปรารถนาสิ่งไหนขอให้ได้ดังใจหวังแล้วก็มาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> พ่อใหญ่ยกมือไหว้แล้วบ๊ายบาย